ดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวเมนูอ่อมเครื่องในไก่นะคะดิบอิหยังเขาเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเฮ็ดการปรุงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแบบใดจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ วัตถุดิบเฮามีเครื่องในไก่เป็นกึ่นนะคะ ส่วนผักที่ใส่มีผักอีตู ผักชีลาว ต้นหอม เครื่องปรุงเฮามีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแดง หลังจากนั้นเฮาก็ตำเครื่องเด้อจ้ะพี่น้อง ตำเครื่องเสร็จแล้ว ตักใส่หม้อเลยจ้า แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ทำการปรุงเด้อค่ะ สูตรนิ้งนิ้งจะใส่ซอสหอยเด้อค่ะ แต่ว่าผู้อื่นอาจสิบ่ใส่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ปลาแดก ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบของคนเด้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ ให้กึ๋นเฮาเปลี่ยนสี ให้ตึงๆจักหน่อย หลังจากนั้นเราก็หยอดน้ำค่ะ ใส่บ่ต้องหลายเด้อค่ะ เฮ็ดอ่อม บ่ได้เฮ็ดแกงจ้ะพี่น้อง คนโคเรโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักอีตูน้ำกันใส่ไปจนเบิดเลยค่ะพี่น้อง เป็นอย่างคือใส่ผักเร็ว เพื่อจะให้ผักมันสุกพร้อมกันกับกึ๋นของเราเลย เพราะว่าวัตถุดิบของเฮามันจะสุกเร็วจ้ะ ก็เลยต้องใส่ผักเร็ว สูตรนี้เฮาบ่ต้องคนก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือจะคนก็ได้ค่ะ ก็ปิดฝาหม้อไว้ให้มันเดือดให้สุกเด้อค่ะ พอสุกแล้วหน้าตาจะเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เราก็มาคนเบิ่งให้มันเข้ากันค่ะ เช็คเบิ่งว่ามันสุกยัง ถ้าผักสุกก็เป็นอันใส่ได้ค่ะพี่น้อง ซิมรสชาติเบิ่งเด้อจ้าว่ามันแน่มันแซ่บมันนัวบ่ถ้ามันบ่อั่นพออีหยังเฮาก็เติมเข้าไปเด้อค่ะ ปรุงตามใจปากเจ้าของนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ หน้าตาสีสันคือสิแซ่บคัก แต่ว่าหนิงซิมเบิ่งแล้วรสชาติออกมาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนัวลงตูขนาดเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ